สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้นเราจะมาพูดถึงเรื่องคดีของน้องบาส6 โจรุม1โดยความคืบหน้าล่าสุดนั้นทนายไพศาลเรืองฤทธิ์ในฐานะทีมทนายฝั่งของน้องบาสได้มีการเปิดเผยว่า เบื้องต้นขณะนี้ทีมทนายรับทราบแล้วว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาฝั่งคู่กรณี ของน้องบาสโดยมีการแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจิตใจและบุกรุก แต่โดยเบื้องต้นในแนวทางของกฎหมายยังถือว่ายังไม่ครบ เตรียมที่จะแจ้งข้อหาฝั่งคู่กรณีเพิ่มเติมอีก4ข้อกล่าวหาดังต่อไปนี้ 1. ซ่องโจร เพราะมีการรวมตัวกันเกินกว่า5คน 2. ข่มขู่ผู้อื่นมีการใช้ถ้อยคำเพื่อข่มขู่ให้คู่กรณีหวาดกลัวตกใจ 3. ดูหมิ่นผู้อื่นเพราะมีการใช้คำพูดตะโกนด่าทอบริเวณหน้าบ้านตามที่มีการปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิด และ 4. ทำให้เสียทรัพย์โดยมีการขว้างปาสิ่งของ และก้อนหินเข้ามาภายในบ้านจนทำให้ทรัพย์สินเสียหาย ส่วนกรณีที่กลุ่มของเด็กวัดม่วงยังคงมีการโพสต์ต่อเนื่องเป็นวันที่2โดยอ้างว่า จะมีการรวมตัวกันบ้านหมอป่าและไล่ล่าตามตัวหาในบาส ตนต้องการที่จะเตือนในฐานะทนายความว่าตอนนี้กำลังมีความผิดเรื่องของการโพสต์อาวุธปืนโพสต์ภาพและใช้ข้อความข่มขู่ซึ่งมีความผิดตามกฎหมาย ดังนั้นจึงอยากให้หยุดพฤติกรรมดังกล่าวเพราะไม่เช่นนั้นก็จะถูกดำเนินคดีทั้งหมด อย่างไรก็ตามตนก็เป็นเด็กฝั่งคน ธนบุรีซึ่งเคยใช้ชีวิตอยู่ในย่านดังกล่าวจึงอยากจะฝากเตือนน้องๆในฐานะรุ่นพี่อยากให้เลิกพฤติกรรมความรุนแรงและหยุดพฤติกรรมยุยงปลุกปั่นเพราะไม่เช่นนั้นก็จะก่อให้เกิดความรุนแรงบานปลายได้ ตอนนี้กำลังมีกลุ่มเมืองเพชรเข้ามาเกี่ยวข้อง ฉะนั้นจึงไม่อยากให้เรื่องของน้องบาสเป็นชนวนเหตุให้คนต้องมาทะเลาะกันเพิ่มอีก ขณะที่ทนายอนันตชัยชัยเดชทนายความมีการเปิดเผย ในเรื่องของที่จะมีการเป็นทนายให้กับน้องบาส โดยในวันที่ 20 ตุลาคม 2564 ทนายอนันตชัยชัยเดชบอกว่าตนเตรียมที่จะมีการเดินทางไปที่บ้านของหมอป่าในวันที่ 20 ตุลาคม เพื่อนำเงินสดจำนวน 100,000 บาทไปมอบให้กับน้องบาสเพื่อใช้เป็นเงินในการสู้คดีโดยเงินจำนวนดังกล่าวได้รับมาจากผู้ใหญ่ใจดีซึ่งเป็นระดับของผอ.โรงพยาบาล ซึ่งได้มอบหมายให้ตนเตรียมที่จะนำไปให้ที่บ้านของหมอป่า ทั้งนี้ในฐานะมัญญาติทนายความไม่สามารถที่จะไปรับเป็นทนายความแทนกันได้ ดังนั้นจึงขอเป็นเพียงแค่ที่ปรึกษา ในฐานะทีมทนายความฝั่งของน้องบาสก็พอแล้ว โดยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซักถามในชั้นศาลหรือแม้แต่เรื่องของการว่าความหรือข้อกฎหมายต่างๆตนก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษา ในฐานะทนายรุ่นพี่ นอกจากนี้หลังจากที่หมอป่าติดต่อมาหาตนก็ยังไม่มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดเชิงลึก เพราะจะต้องรอคุยกันในวันที่ 20 ตุลาคม 2564 โดยเบื้องต้นเชื่อว่าตามที่ทนายไพศาลแจ้งว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มตนมองว่ายังมีข้อกฎหมายอีกหลายข้อที่สามารถแจ้งดำเนินคดีกับฝั่งคู่กรณีได้ โดยเฉพาะเรื่องของการโพสต์ข่มขู่หรือแม้แต่การระดมคนเพื่อบุกมาที่บ้านของหมอป่า ซึ่งหากมีมากกว่า 5 คนก็จะเข้าเงื่อนไขซ่องโจรได้ ดังนั้นตนในฐานะทนายความขอฝากไปถึงคนที่กำลังโพสต์เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวให้หยุดพฤติกรรมเพราะยิ่งจะมีผลดีในทางกฎหมายที่โจทก์นำไปสู้และหักล้างในชั้นศาลได้ อย่างไรก็ดีพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า คนที่ทำผิดก็ว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมาย พนักงานสอบสวนไม่ได้ปล่อยปละละเลยดำเนินคดีแจ้งข้อหาไปแล้ว พร้อมฝากไปยังประชาชนทุกคนโดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นว่าการใช้อารมณ์ในการกระทำสิ่งใดๆก็ตามไม่เคยจบสวย สุดท้ายก็ต้องตามมาด้วยความเศร้าความเสียใจ หวังว่าคดีของน้องบาสจะเป็นอุทาหรณ์ให้แก่ทุกๆคนและหวังว่าจะไม่เกิดคดีแบบนี้อีก ส่วนฝั่งของหมอปลาก็ได้มีการเปิดเผยว่า ส่วนตัวไม่ได้ให้ค่าหรือมีการสนใจอะไรเกี่ยวกับเด็กวัดม่วงเพราะหากโพสต์ตั้งแต่เมื่อวานว่าจะมาก็คงบุกมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้น ดังนั้นตนจึงไปโฟกัสที่อาการบาดเจ็บของบาสจะดีกว่าไม่อยากจะเสียเวลากับกลุ่มเด็กที่โพสต์เอามันหรือโพสต์เพื่อวัตถุประสงค์อะไรบางอย่าง แต่หากกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวพร้อมที่จะเดินทางมาจริง ตนก็ต้อนรับในฐานะคนเพชรบุรี ที่ผ่านมาตนได้ฟังกลุ่มของคู่กรณีของบาสออกมาให้สัมภาษณ์ต่างๆมากมายแต่ในทางกลับกันหลังจากที่มีการถูกแจ้งข้อกล่าวหา ทำไมถึงไม่ยอมพูดหรือให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ทำทีเหมือนลักษณะวิ่งหนีและหลบหนีสื่อมวลชนตนจึงมองว่าการกระทำดังกล่าวหากพวกเขามองว่าไม่ผิดจริงทำไมไม่ออกมาพูดผ่านสื่อให้จบเรื่อง ไม่จำเป็นต้องทำตัวลับๆล่อๆหรือปิดปากไม่พูดหรือมีใครสั่งไม่ให้พูดหรือไม่ และตนก็อยากจะขอฝากไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ ให้ทำงานในคดีนี้อย่างตรงไปตรงมา ความเป็นธรรมต้องเสมอภาคทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่ฝั่งหนึ่งชอบธรรมฝั่งหนึ่งเป็นธรรม ขณะที่อาการบาดเจ็บของน้องบาสหลังจากได้รับการเข้ารับการผ่าตัดเมื่อเช้าตนได้อัปเดตอาการก็ดีขึ้นตามลำดับ แต่ก็ยังไม่ได้เข้าไปเยี่ยมเพราะเป็นช่วงสถานการณ์โควิด -19 โรงพยาบาลไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องให้เข้าไป แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาบาสและเจนแฟนสาว ได้โทรศัพท์มาระบายความในใจ พร้อมกับร้องไห้ ซึ่งตนก็ไม่รู้ว่ามีอาการหนักใจอะไรหรือไม่ แต่เบื้องต้นตนยังยืนยันว่าพร้อมที่จะยืนเคียงข้างและช่วยเหลือในทางกฎหมาย เพื่อให้สังคมรับรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด อย่างไรก็ตามในเบื้องต้น เจนและบาสหลังจากที่มาถึงจังหวัดเพชรบุรีแล้วยังไม่ได้เดินทางเข้ามาพักอาศัยกับตนที่บ้านเพราะเนื่องจากช่วงนี้ยังรับการผ่าตัดและรักษาอยู่ที่โรงพยาบาล ดังนั้นหากออกจากโรงพยาบาลจึงจะมีการพูดคุยกันอีกครั้งเกี่ยวกับอาชีพและที่พักของทั้งคู่